ครับในกรณีที่เราไม่มีสายมาครับแบบนี้เนาะช่างพีก็งงเลยจะไม่รู้จะทำไง เอ่อถ้าไม่มีสายแล้วก็ต้องต่อสายครับสายอยู่เนี่ยหรือครับความความตูดความตูด นี่ผมยกหน้าที่ให้ช่างพีจัดการ ไอ้ควงไขออกก่อนนะ น็อตสามตัวขีดกันก็พออีกไม่ สู้จะเหรอพี่ เดี๋ยวก็ตายสันดอกว่า นี่ ครับผม ดับต่อไปแล้วก็ ขันออกนะครับ
ไม่ออกครับ
อันนี้น็อตหนึ่งตัวไม่ออกครับ
กูนี่บ่
<laughs> ขันผิดครับ สำหรับหม้อหุงข้าวนะครับตัวนี้ไม่รู้อาการนะครับเขาบอกว่ามันไม่ติดนะครับแต่ว่าไม่เอาสายมาให้ไม่รู้จะซ่อมยังไงมันไม่ติดไม่เอาสายมาให้
ไม่ดี
แล้วเราจะรู้ไหมครับว่ามันไม่ติดยังไง อันดับแรกเราก็ต้องไปหาสายมาครับ ก็ปอกสายนะครับปลั๊กไฟเนาะ
งัดก่อน
ดับต่อไปแล้วก็จะมาลื้อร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 ื้อ มีสองอย่างครับคือสายฝาสายไฟขาดนะครับกับฟิวขาด แล้วก็ความร้อนไม่ออกนะครับแล้วก็ ไฟไม่ขึ้นทีนี้เราจะเทสว่าสายขาดไม่ขาด นะพันสาย พันสายพันสาย นี่ น็อตตัวนี้ออกก่อนเออไอ้ตัวนี้
โอเคมีสามสาย
เออตัวนี้แหละ พอเอาคล้ายๆหน่อยๆนะเพื่อเราจะเอาสายยัดเข้าไปพอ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  สายเข้าไปก่อนหนึ่งเส้น นี่ใส่นี่มา นี่ครับตัวนี้ใส่นี่ ตัวนี้ เอา นี่ใส่นี่ใส่นี่ใส่รูนั่นบ่สองรูย่างละเส้นนะ ต้องดีต้องดูมันใส่
เกี่ยว
พันเลยพันเลย
พันเลยเนี่ย
เออพันเลยเอาข้าวไว้
แค่นี้
เทสดูซิว่าหมอเขามันเป็นไร นำไว้มาแล้วแล้วครับอันนี้ดีจังน้อยเออแย้มแย้มโค้งโค้งเด้อ
แตกเลยนี่
ว้าพี่นี่แหละ
กินหรอก กินข้าวยัง
ยังกินกินดีกว่า
ตัวมึงกินเลยอ่ะ
กินเลย
กินได้ไปกินอีก
กินเลย
ไปทาง
กินอีกพี่กินอีก <laughs> อิ่มกันไหน
กินปลาทู
เอ้า
เออขึ้น
ก็เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กครับใส่รองเท้าด้วยนะครับแล้วก็ ช่างพิษถอยออกไปนะ
ต้องถอยไก่โพด
เสียบปลั๊กเสร็จนะครับแล้วก็
เสียบเสร็จให้ปลักมาเข่า
ก็มาดูฝั่งนี้ครับ ไฟขึ้นนะครับนี่ ครับไฟขึ้น กดไฟก็ขึ้นนะครับ
เอาสรุป
เพราะอะไรถึงขึ้นนะครับถอดปลั๊กครับ
สรุปมันไม่เสีย
เอ่อ มันขึ้นเพราะว่าเราต่อตรงครับมันไม่ได้ผ่านฟิวจริงๆเราต้องต่อหลังฟิวตรงนี้ครับ ออก
แสดงเรารู้แล้ว
จะรู้แล้วว่าฟิวขาดนะครับคือเราต่อต่อข้ามฟิวครับไอตัวนี้ฟิว
โอ้มาเราเรารู้แล้วเราก็รื้อเลยครับถอดปลั๊กอย่าง
คือถ้า ครับ ถอดถอดถอดนี่ออกแกะถอดเลย ก็ง่ายๆครับเครื่องนี้ฟิวขาดแน่นอน
ติดหมดทุกอย่าง
ครับติดทุกอย่างครับแต่ว่าเราอันนี้นี่ฟิวมันมาจากปลั๊กไฟบ้านเข้านี้ครับเราต่อตรงไป จริงๆถ้าฟิวขาดถ้าเราไม่มีสวิตช์เอ่อเราไม่มีฟิวครับต่อตรงแล้วก็หุงได้เลยครับ มีการการแก้ไขถอดเลยอันนี้ถอดออกเลย บัวนั่นไม่ได้ถอดถอดตัวนี้
นี่เนี่ย ไม่เนี่ย
เออ
เราจะเอาฟิวออกมา
ถอดออกเลย ถอดเอาฟิวออก
ฟิวมันอยู่ไหน
นี่เด้นี่ห่ออยู่นี่
แม่เนี่ย
อ่าครับนี่ช่างพิษมาหัดซ่อมเล็กๆน้อยๆเผื่อหม้อข้าวเสียที่ทุ่งนาครับก็ ไอ้ออกดึงออก ดึงปอกออก นี่คือฟิวครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันขาดเราก็ตัดออกเลยครับ ตัดตัดตรงนี้ก็ได้ตัดตัดให้คอมันอยู่หน่อยนึง ลามลง เสร็จแล้วถ้าเกิดเรามีที่วัดนะครับอ่ะช่างพีทวัดดูซิมีเสียงไหมถ้าเกิดมีเสียง วัดที่อาคุณหนึ่งครับ
เดี๋ยวไปรู้
อาคุณหนึ่ง ลองกับแตะกันดูมีเสียงมั้ย เอาเอาหัวแตะกันก่อนเสียงมันขึ้นมั้ย
มันแลนอยู่แต่มันไม่มีเสียง
อ๋อเสียงมันต้องตรงนี้ครับ เสียงมันตรงครับเสียงตรงตรงนี้ โอเค ถ้าฟิวไม่ขาดมันจะดังครับแตะหัวท้าย ถ้าฟิวไม่ขาดแล้วมันจะดังเนี่ยช่างพิษซ่อมเป็นเลยครับซ่อมทีเดียวเป็นเลยไม่ต้องฝึกหลายรอบ นะครับกำลังเทสครับ
อืม มันคือสั่นว่ะ
ดังวะ โอ้ลูกพี่หันขาดเลย
เดี๋ยว
ดูครับ <laughs> ช่างซ่อมรถมาซ่อมหม้อข้าวครับคนเรื่องกันเลยครับ
รังเหรอ
ดังวะ
นี่
อ่าไม่ดังครับแสดงว่าฟิวขาดครับลองเอาฟิวดีไหมครับอันนี้ผมไปซื้อมาตัวละยี่สิบบาท อ่าลองวัดฟิวดีดูอันนี้คือ test ให้เห็นกันจ้าๆเลย
นี่นี่นี่
นี่
นี่เลยจะทำแบบนี้ปั๊บไม่นอนวัดจิ้มบสั่นซ้ำ
เออมาจิ้ม โอเคฟิวขาดครับไม่ดังวัดหัวท้ายไม่ดังเอาอันนี้ นี่ฟิวดีครับตัวละยี่สิบบาท วัดต้องดังนะครับต้องไม่ดัง แสดงว่าฟิวดีครับผมอ่าหาวิธีใส่ครับโอเคดังแล้วครับ
<laughs> บอกใครบอกเขาเนี่ย เราต้องเราต้องล้นอันนี้ก่อนมัน
ไหน
เนี่ย นี่จับพันกันเลย
โบถ้าเองเองทำเองมีได้บ่ถ้าเกิดว่าเองมีหัวแรงนะ เองไม่ต้องใช้ตัวนี้ได้บ่เนี่ย ถ้าไม่มีหัวแรงนะไม่ต้องใช้ตัวนี้
มัดสาย
ใช้วิธีการ นี่เนาะ วิธีการกดนะครับกดอย่างนี้
กดใส่
กดอย่างนี้อ่ะแล้วก็วางที่แปะใส่ตรงนี้เลยแต่ว่า
ก็เราอันนี้ดิ
เราต้องใส่ ตัวนี้ก็ ดูก่อนว่ามันถึงกันไหมครับ
ก็น่าจะได้ขด
อืมถ้าถึงกันก็
ขด
กดครับถ้าเกิดไม่ถึงถ้าไม่มีหัวแรงครับในกรณีที่มีหัวแรง มีป่ะโอเคนะ
ไม่เหลือ
ลักษณะว่า เมื่อเราอยู่กลางทุ่งนาไม่มีหัวแรง ถ้าเกิดว่าเราไม่มีฟิวอะครับอ้าวเราไม่มีฟิว เราไม่มีฟิวเราก็เอาสายไฟสั้นนะครับ สายไฟสั้นนะครับต่อตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับแต่ว่า เอ่อ อย่าให้มันโดนโครงนะครับ
ไม่ต้องไปพูดลำ
ก็ ก็คือถ้าเกิดทำไงก็ได้ครับ
ลำ
แต่ว่าถ้าเราทำแบบนั้นมัน
หาหาค่าตะปายเอ้ยหาค่าโซดา
พอ เราสายไฟใส่อันนี้ห่อนะครับมันจะได้ไม่ลงโครงครับเดี๋ยวช็อตแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสไปซื้อฟิวก็ต้องไปซื้อฟิวมาใส่นะครับเพราะว่าอันตรายนะครับ นี่ก็ถอดออกช่างพิษถอดออก นี่คือการซ่อมหม้อข้าวง่ายๆครับหลายคนยังไม่กล้าซ่อมนะครับ ถ้าเกิดว่าฟิวไม่ขาดนะครับฟิวไม่ขาดก็ต้อง test สายไฟครับว่าสายไฟขาดหรือเปล่าถ้าสายไฟไม่ขาด มาดูสวิตช์ตรงนี้ครับ ว่ามันสัมผัสกันหรือเปล่า นี่ครับนี่ตรงนี้ครับนี่ ครับตรงนี้ถ้าตรงนี้ไม่สัมผัสก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ใส่กัน
อ๋อ
นี่ครับงอครับงอแล้วก็ อย่าลืมใส่นั่นใส่นี่ก่อนเนาะ
เอามันก็ใส่ทีหลังก็ได้นะ
อืม ได้ที่กันเลย
งอไม่ถึงว่ะ
ยืดต้องมันมาได้หมดแล้ว ครับก็ใช้ครีมครับบิด บิดให้แน่นนะครับเราใช้เป็นตะขอครับเป็นขอขอ
ที่จะรถซื่อๆ
ต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับอย่าให้ฟิวมันไปโดนโครง
สั่งของ
ถ้ายาวถ้ายาวไปก็ตัดออกเลย
ยาวไปขนาดแน่นอน
ยาวพูด ยาวมาตัด มีดตัวนี้
แม่ไม่ได้เอาเอากับเออเอาเอาเขาไม่ได้
มีข่าวบ่ มีเหรอ
เสียมาเนี่ยสองหมอสามหมอ
อืม เอาที
ไม่ถือว่าครับพี่
โอ้ลูกพี่เอาเอาตรงงอออกก่อนแล้วงอทีหลัง นี่เอางอออกก่อน
อะไรรุดเลยทีนี้
อ๋อ เออมันกี่ได้
เห็นอะไรที่มันหนีดมันนอมหมัน
อืมเอองอเถอะที่นี่นะครับพอใส่ตัวนี้เสร็จแล้วก็งอครับ นะครับเกาะเลย
ปาบ
โอเคเดี๋ยวมาดูกันสิว่ามันจะติดไหมครับ อันนี้เราแทบไม่ต้องลองนะครับถ้าสายเขาไม่ขาดอยู่แล้วแหละเพราะฟิฟิวมันขาดนะครับ
มีรับประกันมั้ยเนี่ย
ง่ายป่ะ รับประกันสามเดือน แต่ที่
ตามเปลี่ยนอะไร
บัวถ้าเอาฟิวแกมาใส่ได้เป็นหลายปีครับอันนี้ฟิวเราไม่เอาฟิวแก่ครับเอาสิบแอมป์มาใส่
เพราะอะไร เพราะเราจะไม่ได้ซ่อม
อืมมันเป็นเทคนิคของเราครับ
มีหาเงินต่อไป
อืม ก็ค่าแรงสี่สิบบาทเองครับคิดแค่หกสิบเอง ง่ายมาก แป๊บเดียวได้สี่สิบก็โอเคอยู่นะ
เออ
เบาๆด้วยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเสาหักเอ้ยนังงัดแรงไม่ได้
แม่นเนี่ย
เออ นี่อ่ะเสานี่ครับ
มันแปดออก
นี่มันเปลี่ยนออกหลายบ่เหรอ ได้
มันแปดออกแปดไม่ได้มันแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงี้ยเข้าไป
ที่แหวนหลุดหาย
แหวนล่นหาย
ต้องเอาไว้ตาม
นี่อ่ะนี่งาม เออนี่ นะครับ
ไม่ไหวว่ะ
เอา เอาตัวงอไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่ามันแปดออกนะครับ มันแปดนี่คืออะไรไม่รู้นะครับแต่รู้ว่ามันแปดออก อืมครับขอเล็งให้ดีนะครับไม่ยากนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะจบคลิปง่ายมาก
ที่ซองอะไรตัว เหลี่ยมตาผู้เลงเนี่ย
สายตาไม่ค่อยดีครับเล็งครับอ่า
มันใช้สมาธิ มันสั่น
อันนี้ไม่ใช่ช่างธรรมดานะครับช่างซ่อมรถนะครับแต่มาซ่อมหม้อข้าวนะครับ เอาเป็นว่างานหมูครับ
หมูอะไรเนาะ ลองลองลอง ลองไงบ้าง
ก็ ถ้าแบบนี้ถ้า เราไม่มีสายรองนะครับเราไม่ต้องลองก็ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ว่า มีอะไรสัมผัสกันไหม
อันนี้เอามิเตอร์วัดดูก่อนได้บอกพี่
ได้ได้ได้ ลองมิเตอร์วัดดูครับว่าฟิวตรงนี้กับตรงนี้มันผ่านกันหรือเปล่านะครับ นี่เลย ดีนะพูดว่าพี่
หัว
หายเลยหัวขาด
ดูหนังดึงออกมาเมื่อกี้
ตัดสายเลยตัดสายมันต้องเชื่อมมันกี่อยู่
นั่นเนี่ย
เออออก ครับดังแล้วครับอีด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 ดังเหมือนหนูลอง นี่ดังคอย อ่ะ
ผมสัมผัส
จี้ไปเลยจี้ขาจี้เท้าไปเลยนี่ครับ นี่ครับโอเคครับผ่านครับไฟผ่าน ชัวร์ครับผม เดี๋ยวลอง ก็ไม่ต้องลองหรอกครับไม่มีปลั๊กไฟลองนะครับเพราะว่า ถ้าฟิวมาไฟมาเมื่อกี้เราลองแล้วเนาะแสดงว่าคลิปนี้น่าจะจบคลิปครับก็ประกอบครับผมส่งลูกค้าครับ คลิปนี้ก็คิดราคานะครับประมาณ
ร้อย
แปดสิบบาทร้อยหนึ่งก็ได้ครับ
เราไม่มาถามแต่ว่าเรามาถามดูเขาตรงที่มึงบอกเร็ว
นี่ครับ
เรามาถาม
ก็เก็บฟิวไว้นะครับในครั้งต่อไป เพราะว่า นี่มาครับโทรศัพท์ล้มครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับสำหรับช่างพีทจะซ่อมอะไรเพื่อนได้ดูกัน
นี่ก่อน หมาหนึ่งกี่เจ๊ถ้วยกี่
นะครับก็อย่าลืม กดติดตามด้านล่างนะครับกดรูปกระดิ่งไว้เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาซ่อมให้เพื่อนง่ายๆเคสง่ายๆใครๆก็ทำได้นะครับอย่างช่างพีท
อืมสบาย
ช่างซ่อมแมคโครมาซ่อม
มีแต่น็อตเต็ม
มาซ่อมหม้อข้าวนะครับถือเป็นงานหมูครับแต่ที่แน่ๆครับมันยังไม่เข้าครับมันเงิงอยู่ครับผม เอาเข้าก่อนครับเดี๋ยว
เดี๋ยว เอาดิเขาก่อน สองคน มันนักหลายแต่มันดีนี่อันนี้จักอะไรนี่
อืม อืม นี่ครับต้องสอดเข้ามาในรูก่อนครับไม่ใช่มันก็หมูอยู่ครับแต่มันก็ไม่มากอะไรครับ
ยังว่าจะทุบเขาเลยในทีแรกมันทุบได้คือรถมันโค้บ่นะมันเขาก็ทุบตามทุบตามไปดิ
โอ้ห่างหมดเลย
มันไม่เขานะ
นี่มันนี่มันมุนตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยต้องเอาออกนี่ออกก่อนบ่
เดี๋ยว บอกว่า เราจะทำดู
นะครับ ช่างพีทบอกเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวค่อยดูครับ
แต่ทำนักเรียนก็ลงทวนลงทวนลง
เออเอา
ดูดู
โอ้ใส่น็อตไม่ได้นะครับนี่น็อตน้อยโพด
เนี่ยนะ
แม่นี่เว้ย ตาย ใช้สมาธิขนาดนั้นเลย
เกิดความยอมหลุดนะ
โอ้ยมัน
ดูต้องทุบ
โอ้ใส่น็อตไม่ได้ครับใช้ความนุ่มนวล
กู
มันไม่นุ่มนวลปานนั้นนะครับ
มันไม่เขาเนี่ย
วิธีการซ่อมแบบ ใส่หัวใส่หัว
หืม
ใส่หัวไอ้ไขควงเลย
เนี่ยนี่
เออ ทำไมมันเข่าก่อนไปไรค่อยใส่มันจะได้ง่ายๆวะ หรือใส่ไปได้ก็บอกเข่าได้ทีนี้
มันบ่ตรงรูนดิโอ้ยผิดรู โอ
หืม้ นั่นนี่
โห
ไหนลองกันดูกัน ลองดู โอ้ยของ
เอ๊ะการฟื้น
สามอีกเมื่ออีก ขอไว้หน่อย
คุณใส่ไปเลยกับไม่เข้า
บ่มันยังค้างเลยอยู่ นี่หน่อยหนึ่ง อยู่ห่างมัน อืม นี่หน่อย อืมพักตัวนะ
ตรงจ่อย
อืม อยู่นี่เออ มาแล้ว อ้าวลืมจะตอบจะไปคาไว้ตรงไหนกันเมื่อกี้นี่
นั่นน่ะเออมันต้องแบบนี้ไหม้
เออนี่ โอ ยใจความนุ่มนวลโพดเว้ยไปคอยๆแง่กับเขา
มันไม่มีเกี่ยวนะพี่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผม
อะไร
สามสิบสี่สิบประมาณนั้น
แต่ตอนนั้นนี่มันสิบบาทเนี่ย ไม่เอาหรอก ห้าสิบบาทนี่โอเคนะ นี่สามบาท